สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะสำหรับดวงราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ ดวงการงานในเดือนนี้นะคะ ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการงานกับการทำงาน เพราะว่าต้องทำความ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ต้องทำงานหลายๆอย่างเนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยให้คำแนะนำให้รับผิดชอบหน้าที่ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีงานเพิ่มเข้ามาอีกมากมายแบบงงๆเลยละค่ะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะของชาวราศีกันเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณก็จะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากมากขึ้นนะคะ งานมากขึ้นเงินก็ต้องมากขึ้นเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรายได้ที่มาจากความอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรของคุณเองนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องเอ่อลาภลอยหรือเรื่อง เอ่อ เรื่องการลงทุนเนาะ อะไรที่มันเสี่ยงๆนะก็ต้องพักโปรเจกต์ไว้บ้างนะคะ เก็บเงินไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะชาวราศีกันนั้นนะคะ ความสัมพันธ์มั่นคงแบบชนิดเหมือนคอนกรีตเสริมใยเหล็กเลยทีเดียว <laughs> ต่อให้มีมือที่สามหรือมือที่สี่ที่ห้าที่หกก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ สำหรับคนโสด เรื่องความรักนั้นมีโอกาสที่จะได้พบคนที่แตกต่างจากคุณพอสมควรนะคะเออตื่นเต้นดีเนาะแต่ว่าความแตกต่างนั้นนะคะก็ก็จะไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะคะ ก็ขอให้ความรักและก็ของคุณนั้นราศีกันก็ต้องราบรื่นและก็มีความสุขนะคะสำหรับเลขเด็ดของคุณในเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีกันได้แก่เลขสองค่ะ เลขสองเนาะเลขสองจำไว้นะคะ แล้วก็วิธีการเสริมแต้มบุญนะคะ ดิฉันแนะนำให้คุณตักบาตรในวันเกิดนะคะ เช่นคนเกิดวันจันทร์ให้ไปตักบาตรในวันจันทร์เป็นต้นนะคะอานิสงส์ก็จะส่งผลให้ชีวิตเจริญความมีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ แล้วก็พบเจอแต่ความสำเร็จสมหวังค่ะ นี่แหละค่ะเป็นดวงคร่าวๆเนาะดวงกว้างๆของเอ่อคนที่เกิดราศีกันนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ดูเอาไว้เป็นไกด์ไลน์ก็ได้นะคะ ขอให้ชาวราศีกันจงมีแต่ความสำเร็จความโชคดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ